สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับเราที่โชว์รูมรถยนต์มือ สอง Perfect Certified Used Car ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด นะครับ ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า เขตบางนากรุงเทพนะครับ วันนี้อยู่กับผมผู้ชงนะ จะพามารับชมรถ หนึ่ง คันนะครับ เอารถมารีวิวให้ดู หนึ่ง คันนะครับ เป็นคันข้างหลังนี้เลยนะ เป็นแบรนด์ Mitsubishi นะครับ อ่ะ มาดูกันเป็นแบรนด์ Mitsubishi Lancer CEDIA นะครับ คันนี้นะ ใครหาไว้ใช้งานอยู่นะครับ หารถถูกๆไว้ใช้งานบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ซื้อเงินสดนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ซื้อเงินสดได้เลย แต่ถ้าใครสนใจอยากจัดไฟแนนซ์ครับ คันนี้ค่างวดอยู่ที่ สามพัน บาทตลอดอายุสัญญานะครับ สามพัน บาทตลอดอายุสัญญาฟังไม่ผิดนะครับ สามพัน บาทเท่านั้นนะ ที่สำคัญคันนี้ที่อยากแนะนำเพราะว่าเป็นรถบ้านรถบุคคลแท้ๆนะครับ เจ้าของเก่าเอามา turn กับเรา ดูแลรักษาดีมากนะครับ ไมล์การใช้งานเนี่ยแค่แสนหน่อยๆเองนะครับนะก็เป็นไงไฟหน้าดูดีมีเสน่ห์มากนะครับ ไฟหน้าเป็นโคมดำมุมส้มนะครับ สวยงามแล้วก็ยังใหม่อยู่มากเลยนะครับนะ อันนี้รถสิบกว่าปีนะครับ คุณผู้ชมเห็นนะคันนี้นะรถสิบกว่าปีนะ เครื่องยนต์ พันหกร้อย ผ่อน สามพัน นี่ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับนะมอเตอร์ไซค์บางคันตอนนี้ผ่อนเกือบ สี่พัน นะ แล้วก็อ่ะมีคันนี้มีแม็กมาให้ด้วยนะครับ แม็กห้าก้านนะครับ ก้านดำขอบเงานะครับ ตัวรถเป็นโฉมเอ่อเป็นสีดำนะครับ ฟิล์มใสๆนะครับ ใสๆนี่แบบว่าวัยรุ่นชอบนะ บอกเลยทรงซิ่งๆไปเลย คันนี้ใส่ท่อมีปลายท่อให้ด้วยนะครับ เครื่องเครื่องยนต์เดินนิ่งเดินเรียบปกตินะครับ ลองฟังเสียงเครื่องใกล้ๆก็ได้นะครับอ่านะครับ ย้ำรุ่นย่อยกันอีกที คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer CEDIA นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ เป็นตัว GLX รถปี สองพันแปด เกียร์ออโต้ ไปดูภายในกันว่ารถบ้านคันนี้ที่บอกว่าเจ้าของเก่าดูแลดีเนี่ย ดูแลดีขนาดไหนนะครับ นี่ครับ เป็นไง ดูคอนโซลนะครับ ดูคอนโซลดูภายในนะครับ สะอาดเอี่ยมตามากนะครับ คันนี้นะ ใช้งานมาแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นเองนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยเล็กๆ ซิ่งๆ จับได้กระชับมือมากนะครับ เบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ นี่ ข้างหลังฮะส่องไปดูข้างหลังกันหน่อยนะครับ นี่ข้างหลังก็ยังอยู่สภาพนี้นะ แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้แคบนะ คนส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ นั่งสบายเข่าไม่ติดนะตัวนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูภายใต้ฝากระโปรงกันว่าเครื่อง พันหกร้อย ของ Lancer เป็นไงบ้าง แล้วก็จะให้ฟังเสียงเครื่องด้วยว่าเครื่องเดินนิ่งเดินเรียบจริงหรือเปล่านะครับ เอออ่ะ ตอนนี้ ก็อยู่หน้าหน้าห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ ตัวบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อมาขายแน่นอนนะครับ Perfect การันตีนะตัวนี้ นะครับ เห็นไหมเครื่องยนต์เดินนิ่งเดินเรียบ แล้วก็ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มไม่มีรอยรั่วซึมนะครับพูดง่ายว่าใช้งานได้อีกนานเลยนะ กับรถราคาแค่แสนห้านะครับ ราคาคันนี้แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะ โอเคนะครับ ใครสนใจหารถเก๋งไว้ใช้งานสักคันนะครับ มีเงินสดกำเงินสดมาได้เลย หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เอารถกลับบ้านไปได้เลย ย้ำอีกทีสำหรับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์คันนี้นะ ผ่อน สามพัน บาท ตลอดอายุสัญญาเท่านั้น ผ่อน สามพัน บาท ตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะครับ คนเงินเดือน หกพัน แปดพัน ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำได้เลยนะครับอ่ะ ซื้อรถแบบนี้ไปแล้ว เอาไปใช้ต่างจังหวัดนะครับ หรือซื้อขายออนไลน์จากต่างจังหวัดนะครับ คันนี้ผมส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ ส่งฟรีให้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ อย่าลืมนะส่งฟรีทั่วประเทศไทย แล้วก็อ่า Perfect เนี่ยมีการรับประกันหลังการขายในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์นะครับ แล้วก็เฟืองท้ายนะครับ สูงสุด หนึ่ง ปีเต็มนะครับหนึ่ง หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับผม แล้วก็นอกเหนือจากการรับประกันอ่ะการรับประกันลืมให้ดูนะครับ ผมรับประกันเป็น ลายลักษณ์อักษรนะครับ มีสมุดรับประกันแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีบริการดีๆจาก Smart Sure นะครับ ตัวนี้เป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีบัตรแบบนี้ให้ด้วยนี่นะครับ นะครับ ตัวนี้นะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบนท้องถนนนะครับ ฟรีรถลากรถยกรถสไลด์นะครับ อันนี้ก็ดูแลลูกค้า หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับนะ แล้วก็ถ้าเอาไปใช้ต่างจังหวัดอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ของเรามีอู่ครอบคลุมทั่วประเทศไทยนะครับ สบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ครับผมนะแล้วก็นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรืออยากรอชมคลิปหน้าว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ กดไลค์กดไลค์คลิปนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนของเราไว้ด้วยนะครับผมนะ วันนี้นะครับหมดเวลาของชงละ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ